สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี บทเพิ่งพูดถึงเรื่องโดรนนะคะ คุณสนใจไปฟังได้นะคะ มีเรื่องมาคุยให้ฟังในความคิดของป้าโอ๊ตเองนะ ซึ่งก็เหมือนกับความคิดของหลายๆคนในเนื้อหาที่เกี่ยวกับเมียฝรั่งอะเมียฝรั่ง <laughs> โอ๊ตไม่ค่อยชอบคำนี้ไง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นคำที่ทุกคนเข้าใจไง จริงๆแล้วนะ ก็ไม่ใช่เมียฝรั่งหรอก จริงๆแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องสามีภรรยาปกติทั่วไปนี่แหละนะ มีคอมเมนต์หนึ่งในช่องคนอื่น บอกว่าคนอื่นเขาก็เป็นเมียฝรั่งนะ มีสามีเป็นคนอังกฤษเขาก็อยู่กันมาหลายปีแล้ว แล้วเขาก็เรียกสามีเขาว่าเป็นเชฟ เพราะว่าสามีเนี่ยทำอาหารเก่งแล้วก็ชอบทำอาหาร ซึ่งโอ๊ตไม่ได้ดูว่าอาชีพเขามีร้านอาหารมีพ่อเป็นพ่อครัวด้วยไหมอะไรอย่างนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ เพราะมันไม่ได้ติดตามเขา แต่ว่าก็ไปดูบ้างประปราย แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่า ตัวของภรรยาเนี่ย เป็นภรรยาที่ไม่ดีเลย เพราะว่าให้สามีเป็นคนทำอาหาร ปก็ไปนึกถึงนะ หนึ่ง <laughs> มันเป็นเรื่องของเขา สองมันเป็นความคิดของบุคคลที่ไปคอมเมนต์เท่านั้นคนเดียว ซึ่งก็ไม่ได้มีเขาคนเดียวที่คิดอย่างนี้ก็ต้องมีหลายๆคนด้วย แต่ก็มีหลายๆคนที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น คือคิดเหมือนโบ๊ทว่า การทำอาหารนะ ในคู่ของสามีภรรยา ไม่ใช่ว่าจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือไม่ได้เป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิงฝ่ายเดียว แต่ไม่เถียงว่าในยุคโบราณฝ่ายหญิงต้องเป็นคนดูแลสามีในเรื่องทุกๆเรื่องรวมถึงการทำอาหารด้วย แต่ยุคนี้มันยุค 2020 แล้วใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นสามีทำอาหารก็ไม่เห็นจะแปลก แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าภรรยาไม่ใช่เป็นคนที่ดีที่ไม่ดูแลเรื่องนี้ไง อย่างป้าโอ๊ตอะนะ โอ๊ตอะไม่ได้อยากทำอาหารนะ แต่ป้าโอ๊ตก็ไม่อยากให้มิสเตอร์อะเขามาทำอะไรพวกนี้งานบ้านทำอาหารทุกสิ่งอย่าง เพราะป้าโอ๊ตอะพึงระลึกและตระหนักอยู่เสมอว่าเขาหาเงินมาให้โอ๊ตใช้ไงก็เลยต้องดูแลเขาให้ดีไงแลกกันอันนี้คือในความคิดของป้าโอ๊ตนะ หลายๆคนก็ต้องมีความคิดหรือการดำรงชีวิตคู่ของแต่ละคนว่ายังไงใช่ป่ะ หลายๆคนน่ะ อย่างเขามีเงินเขารวย ไม่มีใครทำอาหารเลยเขาก็มีแม่บ้านเนี้ยใช่ป่ะล่ะ แล้วคนที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้รวยไม่มีเงินไปจ้างแม่บ้าน ก็บางบ้านก็ผู้หญิงเป็นคนทำบางบ้านก็ผู้ชายเป็นคนทำบางบ้านก็ช่วยช่วยกันทำมันก็อยู่ที่ว่า ความชอบของแต่ละคนหลายๆบ้านผู้ชายชอบทำอาหารก็มีเยอะผู้ชาย ทำอาหารเก่งกว่าผู้หญิงก็มีเยอะผู้ชายไม่ได้เป็นคนออกไปทำงานนอกบ้านแต่ผู้ชายอยู่บ้านเลี้ยงลูกผู้ชายเป็นแม่บ้านผู้หญิงเป็นคนออกไปทำงานนอกบ้าน ก็มีเยอะไง แล้วคนที่เขามาคอมเมนต์เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่าเขามีความคิดของเขาแบบนั้นไงเขาก็คอมเมนต์ไปแต่ มันเป็นแค่ว่าเขาว่ามันเป็นแค่นะแค่เล็กๆอ่ะ เล็กๆที่ทำให้คนถูกพูดถึงรู้สึกไม่ดีรู้สึกขุ่นข้องหมองใจเพราะ เขามาพูดเป็นการตำหนิแล้วคนที่ถูกตำหนิก็รู้สึกไงว่า คุณไม่ได้รู้จักฉันแล้วคุณมาพูดตำหนิฉันเนี่ยอันนี้มันเป็นความคิดและความรู้สึกของมนุษย์ทั่วๆไปนะซึ่งป้าโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตเป็นมนุษย์ที่คิดได้และนิ่งโอ๊ตไม่เก็บอะไรใครมาไงใครจะพูดอะไรอยากพูดก็พูดไปไงเพราะ คนเหล่านั้นไม่ได้รู้จักตัวตนของป้าโอ๊ตว่าเป็นยังไงแล้วเขามาพูดหรือตัดสินโอ๊ตก็ไม่ไปยุ่งไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ไปคบอะไรในชีวิตจริงกับเขาอยู่แล้วไงแต่เขาเข้ามาแล้วเขาดูวิดีโอของป้าโอ๊ตถ้าเป็นในเรื่องของ YouTube อ่ะ ก็โอเคนะเพราะเขาเอาเงินมาให้เว้ย <laughs> แต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักในชีวิตจริงแล้วเขาว่า ก็ไม่เป็นไรโอ๊ตก็จะ เก็บเอาไว้ว่าคนคนนี้ โอ๊ตจะไม่คบกับเขาเป็นคนที่ มีความสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับชีวิตหรือความเป็นอยู่ของเราก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่รู้จักทั่วไปแค่นั้นนะคะมาเล่าสู่กันฟังเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ